สวัสดีครับ วันนี้ก็ จะทำแปลงกล้านะครับ อ่าสูบน้ำใส่ จากลำห้วยนะครับ ก็ สองสองตัวนะครับ submerse สองตัวเพราะว่า ต้องทำทั้ง ทั้งหมดนี่นะครับ กลัวว่าน้ำมันไหลไม่ทันนะครับ เพราะว่ามันซึม ไวมาก ก็เลยใช้ submerse สองตัว นะครับ อันนี้ อีกตัวหนึ่งนะครับ ก็ พาไปดูครับ ก็น่าพอดีน้ำน่าจะโอเคนะครับ จนถึงบ่าย สามน่าน่าจะพอดีกับการทำกล้าข้าวนะครับ
กินผมเละแล้ว กินพ่อไม่เห็นเลย
อ่า อันนี้ก็อีก อีกตัวหนึ่งนะครับ เราจะเปิดอันนี้ใส่นะครับ อันนี้เป็นปั๊ม submerse นะครับ ก็สามนิ้วก็ไม่เต็มหรอกครับ แต่ว่ามัน ก็ไหลแรงพอสมควรนะครับ อ่า ก็ยัง ได้อยู่แต่ยังไม่เยอะเท่าไหร่ครับ